รัก ข้ามขอบฟ้า รักคือ สื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจคนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละส่วน ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้าแม้จะคนละฟาก ห่างไกลกันมาก แต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมั่น สองดวงให้เป็นดวงเดียว ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  อืม ครับสำหรับบทเพลงรักข้ามขอบฟ้า ผมก็จะนำมาฝากกันอีกนะครับ เป็นท่อน Hook แล้วก็จบเลยละกัน จะได้ไปฝึกเพลงใหม่ต่อเนาะ งานของพ่ออกวีสัตกวิทอีกเช่นเคยครับ เข้าท่อน Hook นะครับ ที่ร้องให้ฟังแล้ว ท่อนนั้นจะต้องเก็บลมเยอะนิดนึงนะครับ รัก รัก ข้ามขอบฟ้า รักข้ามขอบฟ้าสี่คำแต่เก็บลมเยอะ ท่อนนี้ให้ละมุนแล้วก็ปล่อยให้นิ่ง เชื่อมโน้ตให้ได้ให้ smooth ครับ รัก ข้ามขอบฟ้า แล้วก็หายใจอีกทีนึง รักคือสื่อภาษาสวรรค์ผมใช้เสียงลมเห็นไหมครับ รักเห็นไหมครับ ให้มีความรู้สึกละมุน เหมือนกับเรากำลังบอกรักใครสักคนหนึ่ง รักคือ สื่อภาษาสวรรค์ และก็เก็บลม อาจมีใจ อาจมีใจ ใจอย่าลืมคนละดวง อ่ะมีงองู ต่างเก็บอยู่คนละส่วน ไม่ห่วง ถ้ามีสัมพันธ์สัมพันธ์ ตามเสียงนะครับสัมพันธ์ ขอบฟ้า ขอบฟ้า ให้มีความรู้สึกว่าฟังแล้วฟ้านี่กว้างจริงๆแม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมาก แต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพันสังเกตคำนี้ไหมฮะ มา มา เห็นไหมครับมาผูกมาผูกพันลมเดียวนะ แล้วก็หายใจ ผูกใจรักมั่นสองดวงให้เป็นดวงเดียว ท่อนจบเหมือนจะง่ายตอนนี้ใช้คำว่าลา ลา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 นี่ตรงโน้ตอยู่ ลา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 แล้วมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เครื่องเสียงไม่ตรงโน้ตนะ ฟังดีๆ ถ้าเราฝึก chromatic scale เราจะได้ยิน ถ้าเราฝึก chromatic scale จากเปียโนเราก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คือครึ่งเสียงหรือ semitone หนึ่งนะครับ ลองฝึกกันนะครับติดขัดตรงไหน ส่งข้อความเข้ามาหากันได้ ต้นตระกูลไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมา ขอบคุณด้วยนะครับยังไงยังไงก็มามีความสุขด้วยกันในการฝึกร้องเพลงกันดีกว่าเนาะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ